สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ อีรีน่าเกมเมอร์อัปเดตสรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมข่าวแรกในสัปดาห์นี้ครับเริ่มกันที่ Twitch นะครับผมแบนช่องของโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมเนื่องจากช่องของทางทรัมป์นะครับผมได้มีการเปิดคลิปหาเสียงเก่านะครับผมซึ่งดูแล้วนะครับก็มีเนื้อหาเนี่ยที่ค่อนข้างจะสร้างความเกลียดชังนะครับโดยเฉพาะต่อชาวเม็กซิโกที่อย่างที่เรารู้ๆกันนั่นเองนะครับผมก็ทาง Twitch ก็ได้ทำการแบนไปก่อนนะครับผมซึ่งเป็นการแบนชั่วคราวนะครับผมแล้วก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะมีมาตรการอย่างไรนะครับสำหรับทาง Twitch นะครับข่าวต่อมานะครับผม พี เอส เอ็น Plus นะครับผมสำหรับเกมที่จะแจกฟรีประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ประกาศออกมาแล้วนะครับเป็นเกม เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมแล้วก็เกม Rise of the Tomb Raider นะครับผมภาคที่สองของซีรีส์ Reboot ของเกม Tomb Raider นั่นเองนะครับก็เตรียมรับกันได้เลยครับภายในเดือนนี้นะครับข่าวต่อมานะครับผมผู้กำกับ The Last of Us นะครับผม Part ทูได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางทีมงานก็ยังไม่ได้มีแผนที่จะเพิ่ม ดี แอล ซี เนื้อเรื่องในตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่มีเลยด้วยนะครับผมแต่กำลังทำ online mode อยู่นะครับซึ่งก็น่าจะเป็น multiplayer นะครับแล้วก็คาดว่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะฮะข่าวต่อมานะครับ Twitch ได้ทำการเริ่มแบนผู้เล่นนะครับผมที่เคยโดนข้อกล่าวหาในเรื่องของการคุกคามทางเพศนะครับผมซึ่งก็มีอยู่ประมาณห้ารายแล้วที่โดนนะครับซึ่งประเด็นการคุกคามทางเพศก็เริ่มมีการเปิดขึ้นมาในวงการเกมอยู่มากมายเลยนะครับซึ่งการแบนดังกล่าวก็เป็นการแบนแบบตลอดชีวิตด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการแบนที่ค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะฮะข่าวต่อมานะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับแต่ ด็อกเตอร์ Disrespect เนี่ยก็โดน Twitch แบนเหมือนกันนะครับผมอีกแล้วในช่วงวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งทาง Twitch เนี่ยก็ไม่ได้ให้สาเหตุด้วยนะครับว่าแจ้งแบนเพราะอะไรนะครับและเจ้าตัวก็ไม่ได้รับการชี้แจงใดๆจากทาง Twitch เลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหานะครับผมเรื่องการนอกใจภรรยาบ้างนะครับผมซึ่งก็เคยออกมาชี้แจงแล้วก็เคลียร์ไปรอบนึงแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับการโดนแบนครั้งนี้หรือเปล่านะครับข่าวต่อมาครับมีข้อมูลหลุดออกมานะครับผมว่า Xbox Series X เนี่ยเกมเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่ของทาง Xbox นะครับนอกจากจะมีรุ่นมาตรฐานที่ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะยังมีรุ่นที่ราคาถูกกว่าตามออกมาด้วยนะครับผมโดยรุ่นดังกล่าวเนี่ยมีการปรับลดสเปคลงไปนะครับผมเพราะหลายๆคนก็คงไม่ได้มีอุปกรณ์ที่จะรองรับประสิทธิภาพของตัวเครื่องได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นทีวี โฟร์ เค เนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่มีอย่างแน่นอนนะครับจึงจะมีรุ่นที่รองลงมาในราคาที่ถูกกว่าให้ได้ซื้อด้วยนะครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าข่าวนี้จะเป็นจริงอย่างไรแค่ไหนนะครับข่าวต่อมานะครับ Disco Elysium ครับผมเกม อาร์ พี จี ยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเก้า นะครับกำลังจะถูกทำเป็น ที วี ซีรีส์นะครับโดยได้โปรดิวเซอร์จากผู้ผลิตภาพยนตร์ Sonic the Hedgehog นะครับผมซึ่งก็หนัง Sonic นะครับผมก็ได้รับการตอบรับที่ดีทีเดียวนะครับผมซึ่งก็น่าสนใจอย่างมากครับเพราะว่าตัวเกม Disco Elysium เองเนี่ยก็เป็นเกมที่ได้รับคำชมในเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับว่าเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับผมในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วก็มีส่วนที่สามารถนำมาหยิบนำมาเล่าได้มากมายนะครับ ข่าวต่อมานะครับผม เอส เอ็น เค นะครับได้ประกาศร่วมมือกับทาง Timi Studios นะครับผมในเครือ Tencent หรือว่าทีมที่พัฒนา อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับผมเปิดตัวเกม Metal Slug Code J นะครับเป็นเกม Metal Slug ฉบับมือถือนะครับผมซึ่งก็ปล่อย gameplay ออกมาแล้วนะครับผมจากที่เห็นนะฮะก็จะได้เห็นว่าตัวเกมนะครับผมมีแผนที่แล้วก็ฉากเนี่ยเหมือนกับเกม Metal Slug ที่เราเคยเล่นกันมานะครับผมแต่ว่าอยู่ในรูปแบบ ทรี ดี นะครับผมกับ สี่ ตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับในรูปแบบที่สวยใสกว่าเดิมนะครับก็รายละเอียดนะครับในวันปล่อยเนี่ยก็จะเปิดเผยในเร็วๆนี้นะครับผม ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นข่าวใหญ่ในวงการเกม Fighting อีกแล้วนะครับผมก็ มิสเตอร์ Wiz นะครับผม ซี อี โอ ของ EVO ครับงานแข่งเกม Fighting ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมดูเหมือนว่าจะถูกกล่าวหาว่ามีความผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทาง Capcom Bandai Namco นะครับผมแล้วก็ค่ายเกมเล็กๆต่างๆเนี่ยต่างพากันถอนตัวออกจากงานนะครับผมและ ซี อี โอ คนใหม่ครับได้ออกมาประกาศแล้วว่า EVO ปีนี้ทั้งหมดจะยกเลิกนะครับผมซึ่ง EVO ในปีนี้ก็จัดเป็นแบบออนไลน์นะครับผมแล้วก็จะเริ่มกระบวนการ refund ค่าสมัครคืนเร็วๆนี้ครับเรียกว่าเป็นปัญหาหนักหน่วงทีเดียวสำหรับ EVO นะครับผมก็ต้องมาดูกันต่อไปฮะว่าทางบริษัทนะครับผมจะทำงานกันต่อไปอย่างไรนะครับ ในตอนนี้นะครับผม Fallout ครับเกม อาร์ พี จี จากโลกล่มสลายนะครับชื่อดังของทาง Bethesda ที่ก็หลายคนรู้จักกันดีนะครับผมกำลังจะได้ถูกทำเป็นทีวีซีรีส์นะครับผมซึ่งก็ได้ผู้สร้างซีรีส์ Westworld นะครับมารับผิดชอบอย่างเป็นทางการนะครับผมซึ่งทาง Bethesda นะครับผมก็กับ Kilter Film นะครับผมแล้วก็ทาง Amazon Studio นะครับจะเป็นผู้ร่วมกันพัฒนา Fallout นะครับแล้วก็จะฉายผ่านทาง Prime Video ของ Amazon นั่นเองครับผม ทีม เซเว่นทีน นะครับผมเปิดตัว Worm Rumble ครับเกม Worm ภาคล่าสุดนะฮะผมเกมเจ้าหนอนยิงปืนสู้กันนี่เองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นภาคล่าสุดของซีรีส์ Worm โดยรอบนี้นะครับผมจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับเป็นการเล่นแบบ Real Time นะครับไม่ใช่ Turn Based ผลัดกันยิงอีกต่อไปนะครับผมรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มด้วยนะครับระหว่างคอนโซลและ พี ซี นะฮะการเล่นนะครับจะมีทั้งหมด Deathmatch และ Battle Royale นะครับรองรับผู้เล่นสูงสุด สามสิบสอง คนนะครับผมแล้วก็มีอาวุธให้เลือกใช้มากมายตามสไตล์เกม Worm นั่นเองนะครับผมมีกำหนดวางจำหน่ายบน PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ แล้วก็ พี ซี ปลายปีนี้ครับ ข่าวสุดท้ายนะครับผมพี่แว่นนะครับผมแห่ง เอฟ พี เอส Thailand นะครับผมผู้ใหญ่ในวงการเกมบ้านเรานะครับผมในสัปดาห์นี้นะฮะก็ได้รับเชิญไปถกเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเกมแล้วก็ e-sport นะครับผมจากทางรัฐบาลนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดสดต่างๆด้วยนะครับผมมีข้อมูลออกมาว่ามีการพิจารณานะครับผมในเรื่องของการที่อาจจะแบนเกมประเภท เอฟ พี เอส นะครับผมหรือว่าเกมยิงปืนนะครับเพราะว่ามีในเรื่องของความรุนแรงนะครับผมหรือการจำกัดการสตรีมมิ่งนะฮะหรือการถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับผมไม่ให้เกินวันละสองชั่วโมงนะครับเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพร่างกายของผู้สตรีมนะครับผมแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวจะมีประชุมหารือในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับผมซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงแนวคิดนะครับผมที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับผมอย่างไรก็เดี๋ยวทางพี่แว่นนะครับ เอ พี เอส แล้วก็ทางสมาคม e-sport นะครับผมก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่ายังไงจะมีการหารือกันต่อไปแน่นอนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้วางใจนะครับผมว่าจะออกมาดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับเรื่องใกล้ตัวของเราชาวเกมเมอร์แบบนี้นะครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆสำหรับ Gamer Update นะฮะข่าวประจำสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวไหนนะครับผมแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้ช่องคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับข่าวสารดีๆจากทาง Erena นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ